อย่างแรกเลยนะคะ เป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาร่วมงานกับ Tatler นะคะ Best in Asia นะคะ มากกว่าแค่เรื่องอาหารแต่ว่าอาหารการกิน accommodation ทั่วเอเชีย Best of the best คือมาร่วมกันที่นี่ที่ไทยที่บ้านเราเลยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้มาร่วมงานด้วยกันนะคะ แล้วก็มาดูว่าที่ไหนของเอเชียมีของที่ดีที่เราไป explore ด้วยกันได้ค่ะ
จริงๆส่วนตัวถ้าไลฟ์สไตล์เราในเรื่องของการกินเป็นยังไงคะ
อะไรนะคะ
ไลฟ์สไตล์ในเรื่องของการกินของเรา
อ๋อไลฟ์สไตล์ของการกิน จริงๆแอนเป็นคนที่ชอบกิน <laughs> ชอบ cuisine ของหลายประเทศ ชอบลองอะไรใหม่ๆ ชอบลองอะไรแบบ luxury แต่ชอบลองอะไรที่เป็น local ด้วย คือทุกที่มีวัฒนธรรมแล้วก็ specialty ของแต่ละประเทศที่แอนชอบลองชอบ witness ชอบ experience ด้วย แล้วก็อยากมาให้ทุกคนมาลองทำเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเหมือนทุกที่เหมือนที่ไทยเนาะเรามีหลายอย่างหลายแบบ แล้วก็หลายประเทศก็มีเหมือนเรา แต่ว่าเราต้องไปดูก่อน แต่ว่าที่ Tatler มีให้ดูค่ะ
ค่ะ อย่างในงานนี้มันจะเป็นเทศกาลอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่สุดอลังการมากๆ
ใช่
ส่วนตัวเราแบบอยากทานอาหารแนวไหนในงานนี้อะไรอย่างเงี้ย
งานนี้เหรอคะจริงๆแอนชอบแอนเป็นคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆ ชอบเซอร์ไพรส์เลยแอนไม่ได้มากับแบบความคาดหวังอะไร แต่ว่าอยากมากับ experience ที่จะได้เอากลับไปคุยกับเพื่อนๆ แล้วก็ไปแนะนำด้วยค่ะ
แล้วเราก็จะได้เจอเชฟระดับ
ใช
นานาชาติที่จะมาในงานนี้
่ ใช่สิ่งที่แอนชอบคือเชฟนานาชาติแล้วก็ในเอเชียด้วยนะคะ เขาเอาความเป็นของประเทศเขามาผสมกับ luxury cuisine กับแบบ master chef ของเขาอะซึ่งมันทำอะไรมัน elevate ความกินแล้วก็ความดื่มในแต่ละอย่างคือมันดีมากแล้วก็มัน exciting
แล้วอย่างเครื่องดื่มอะคะ ชอบทานอะไรอย่างเงี้ย
ชอบอะไรที่แบบ refresh ชอบอะไรใหม่ๆ อะไรแบบซ่าๆ เปรี้ยวหวานบ้าง แต่ว่าไม่ได้เน้นอะไรค่ะ ชอบทุกอย่าง
กินได้หมด
<laughs> กินได้หมดค่ะ
เอาฝากเชิญชวนให้คนแบบมางานนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมงาน Tatler Best of Asia นะคะ มาดูมาได้ประสบการณ์แล้วก็มา experience อะไรใหม่ๆนะคะ จากทั่วเอเชีย Best of the Best อยู่ที่นี่ที่ไทยนะคะ กับ Tatler ด้วยค่ะ
ไทยมี
น้องโอปอหน่อยได้มีโอกาสได้เจอไหมคะหลังจากที่น้อง
กลับมา
ได้เจอตอนน้องลงเครื่องค่ะ ได้ไปรับน้องที่สนามบินค่ะ คือภูมิใจในตัวน้องมาก ๆ เลย แอนกับแอนชีคือนั่งดูกันแล้วแบบเกือบจะร้องไห้อะเพราะว่าเหมือนแบบมันใกล้มากๆแล้ว แล้วน้องทำดีมากตอบคำถามดีมาก แล้วคือไม่ได้พลาดตรงไหนเลย ไม่ได้ผิดตรงไหนเลย แต่ว่าบางอย่าง ในวงการมัน control ไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าน้องทำดีมากแล้วก็ภูมิใจเรารู้เลยว่าน้องคือมงสามในใจของคนไทยแน่นอนค่ะ
แฟนๆยังหลายคนยัง move on ไม่ได้นะ กับครั้งนี้
เข้าใจค่ะเข้าใจเพราะว่าเหมือนเราทำดีที่สุดแล้ว น้องก็ทำดีที่สุดแล้วเราเหมือนเราเป็นแบบครอบครัวเดียวกันใช่ไหมคะตอนที่แบบคนในครอบครัวเราทำดีที่สุดแล้ว เราก็อยากเห็นเขาประสบแบบความฝันของเขา ก็ ไม่ได้อยากบอกให้ทุกคน move on แต่ว่าอยากให้ทุกคนส่งกำลังใจแล้วก็ support ให้น้องด้วยค่ะเพราะว่าน้องยังมีอีกหลายอย่างที่น้องทำได้เพราะว่าน้องเป็นคนที่เก่งมากค่ะ
จริงๆตอนประกวดเสร็จได้มีการแบบส่งกำลังใจให้น้อง
แอนก็ได้โพสต์ลงส่งกำลังใจแอนรู้ว่าน้องได้แบบ message เยอะมากๆ เพราะว่าตอนที่แอนไปประกวดใช่ไหมคะก็ได้ข้อความเยอะมากแล้วบางครั้งอ่ะคนที่เราอยากคุยด้วยมันก็แบบไปลึกๆเข้าไปแล้วเลยแอนก็รอบอกน้องต่อหน้าเลยที่สนามบินเลยว่าแบบ you did your best and we're so proud of you.
จริงๆ อย่างก่อนหน้านี้มันมีกูรูนางงามแล้วก็บอกว่าพอประเทศไทยสวยก็ส่งแล้ว สายหวานก็ส่งแล้ว สายฝอก็ส่งแล้ว ในมุมมองของแอนอะถ้าประเทศไทยจะต้องส่งปีหน้าแอนว่าอยากส่งแบบไหนไปอะไรอย่างเงี้ยใน Miss Universe อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีหลายคนถามแอนว่าถ้าแอนได้ส่งแบบสไตล์ไหนไป แอนก็ตอบว่าคนที่เหมือนน้องโอปอลหน้าไทยเป็นคนไทยพูดภาษาอังกฤษได้คือนี่คือไอเดียของแอนเลยเราส่งไปแล้วแต่เราไม่ได้มงอะหนูไม่รู้ว่าจะส่งใครไปแล้วอะ
เพราะอย่างล่าสุดแม่ปุ้ยก็ต่อลิขสิทธิ์ก็คือแม่ปุ้ยก็ต้องหาแบบไหนดีถ้าแอนว่าแอนจะมาช่วยแม่ปุ้ยด้วยไหมปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยินดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าแอนเชื่อว่ามีคนหนึ่งที่จะเอามงกุฎสามมาให้คนไทยได้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยากให้เขาไปปรับตัวเหมือนรุ่นพี่หรือว่าคนอื่นในวงการ แต่อยากให้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามี แล้วก็ ส่ง energy ออกไปถึงจักรวาลแล้วก็ให้จักรวาลเลือกเราค่ะ
แต่ตอนนี้เหมือนแฟนๆนางงามแล้วเขาบอกว่าพอรู้ว่าปีหน้าเนี่ยพอแม่ปุ้ยต่อสัญญาใช่ไหมบอกมีนาจะมาอะไรอย่างเงี้ยแอนว่าไงคะ
ก็ลุ้นค่ะลุ้นค่ะอยากเห็นทุกคนมาตามความฝันค่ะ ได้ยินว่าเจสซี่อาจจะมาด้วยวินอาจจะมาไอกัน
เจสซี่ด้วยไอกันด้วยอะไร
คือพร้อมที่จะเชียร์ทุกคนค่ะ เพราะว่าทุกคนเก่งมากแล้ว Miss Universe Thailand เป็นเวทีที่จะเสริมความฝันของทุกคน แล้วก็ push ตัวทุกคนไปถึงความฝันของตัวเองด้วย ก็เชียร์นะคะ ถ้าจะมาก็เชียร์แน่นอนค่ะ